วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายแพทย์ยุทธนา วรรณโพธิ์กลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมพร้อมให้คำแนะนำ และให้กำลังใจเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอพระนครศรีอยุธยา ในการปฏิบัติหน้าที่ให้บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เชิงรุก เข็มกระตุ้นชนิดไฟเซอร์ ให้แก่ผู้ประกอบการร้านค้า และผู้เกี่ยวข้องตลาดย้อนยุค ที่จะบริการประชาชน สร้างความมั่นใจสำหรับผู้มาเยือน ในงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลก ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามั่นใจ ปลอดภัยด้วยวัคซีนโควิดเข็มกระตุ้น การฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เพื่อลดการแพร่ระบาด ลดอาการรุนแรงและเสียชีวิต เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย โดยมีผู้ประกอบการร้านค้า และผู้เกี่ยวข้องตลาดย้อนยุค เข้ารับการฉีดวัคซีน ณ หอประชุมอำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา